ไปซื่อจีนตอนนี้เจ้าใจกล้ามากขึ้นทุกวันนะ พาลูกน้องมาที่บ้านข้าแต่เช้าเลย
มาฮูหยินเรื่องนี้ด่วนมากข้าจำเป็นต้องรีบมาหาเจ้าฟังข้าหน่อยเถอะนะ อ่า ตอนที่ข้าอยู่เมืองเว่ยฮุยไว้ทุกข์ให้กับผู้อาวุโสสี ข้าพบเจ้าเฉียนซุน เขาบอกกับข้าว่าเขารู้ว่าใครคือฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าพี่หมานะ
เจ้า เจ้า เจ้ามาล้อเล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ย เรื่องนี้ใหญ่มากนะจะล้อเล่นได้ยังไงเล่าเจ้าเฉียนซุนบอกกับข้าเองอะว่าเขารู้ว่าใครคือฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าพี่หมาไม่ใช่เฉียวฟงและไม่ใช่มู่หยงฟู่ด้วยแต่เป็นคนอื่นน่ะ เออเออเขายังบอกข้าอีกว่า เขาบอกว่าท้ายเดือนแปดปีที่แล้ว เออเออมาฮูหยินเออ
เจ้าพูดต่อสิ
เออ เจ้าเฉียนซุนยังบอกว่าเออบอกว่าท้ายเดือนแปดปีที่แล้วฐานกงฐานผอกับฆาตกรที่ฆ่าพี่หมาเนี่ยพวกเขากับผู้นำพี่ใหญ่คนนั้นปรึกษาหารือกันที่บ้านน่ะนะ
เขาพูดแบบนี้จริงเหรอ
ใช่สิ แบบนี้จริงๆ
งั้นเจ้าได้ยินเขาพูดมาแบบนี้ เจ้ามีปฏิกิริยายังไง
เออเออเออข้าก็ถามเขาว่าเออฆาตกรตัวจริงคือใครถ้ารู้ว่าใครคือฆาตกรตัวจริงข้าจะได้ช่วยแก้แค้นพี่หมาแต่เออ แต่แต่เขาไม่ได้บอกว่าฆาตกรตัวจริงคือใครอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่สะดวกพูดชื่อแท้ของคนคนนั้นออกมา
งั้นก็หมายความว่า เจ้าไม่รู้ว่าฆาตกรตัวจริงคือใครเหรอ
นั่นน่ะสิพวกเราสงสัยมาตลอดว่าคนที่ฆ่าพี่หมาคือเฉียวฟงคือมู่หยงฟู่แต่ความจริงกลับเป็นคนอื่นน่ะ ข้าเชื่อว่าดวงวิญญาณของพี่หมา คงนอนตายตาไม่หลับ
ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้น ลุงถันกับป้าถัน ก็ไม่ได้บอกว่าฆาตกรเป็นใครใช่ไหมะ
นั่นน่ะสิถ้าเขาบอกว่าฆาตกรตัวจริงเป็นใครเนี่ยข้าคงพาพี่น้องไปแก้แค้นแทนพี่หมาแล้วอ่ะ
นั่นสิ เจ้ากับต้าหยวนสนิทกันมาก ใช่ว่าข้าจะไม่รู้ อาวุโสไป ตอนนี้ไม่มีคนนอก ถ้าเจ้ารู้ว่าฆาตกรตัวจริงคือใคร ก็ช่วยกระซิบบอกข้าหน่อย
เออเออเออ
ข้าจะได้รู้ยังไงล่ะ
เออ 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 ตอนนี้น่ะคนที่รู้ว่า